จะเป็นอย่างไรถ้าคุณเปิดเผยความรักของพระเจ้าต่อผู้อื่น วันนี้ฉันอยากชวนคุณที่จะอธิษฐานตามคำอธิษฐานนี้ด้วยกันนะคะ พระเจ้า ในความเงียบสงบของวันใหม่วันนี้ ลูกเข้ามาทูลขอสันติสุข สติปัญญา และกำลังจากพระองค์ วันนี้ ลูกหวังว่า ลูกจะมองโลกนี้ ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรัก ขอที่ลูกจะมีความเข้าใจ ถ่อมใจ และเต็มไปด้วยสติปัญญา เพื่อที่จะมองดูลูกๆของพระองค์ ด้วยมุมมองแบบเดียวกัน กับที่พระองค์ทรงมองพวกเขา ขอทรงปิดหูของลูก จากการกล่าวร้ายทั้งสิ้น ปกป้องลิ้นของลูก จากการมุ่งร้าย ขอเพียงความคิดที่เป็นพรเท่านั้น ที่ครอบครองจิตวิญญาณของลูกอยู่ ขอให้ลูกเป็นคนที่จิตใจดี และเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี เพื่อที่ทุกคนที่เข้าใกล้ลูก จะรับรู้ถึงการสถิตอยู่ของพระองค์ได้ พระเจ้า ขอทรงสวมความงดงามของพระองค์เหนือชีวิตของลูก เพื่อที่ตลอดทั้งวันนี้ ลูกจะได้สำแดงพระองค์ออกไป เอเมน ฉันอธิษฐานว่าวันนี้คุณจะมีวันที่ยอดเยี่ยม ขอพระเจ้าใช้ชีวิตของคุณเพื่อเปิดเผยความรักและความดีงามของพระองค์แก่ผู้อื่นนะคะ คุณคือการอัศจรรย์